นี่ใส่ตัวอ่อนแล้วตอนนี้ตีสองกล่องกล่องละกล่องละอัน
นี่เรากำลังเตรียมเครื่องมือกันนะครับว่าเราจะไป เอ่อเก็บรังผึ้งกันนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการมาตั้มกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาคุณมา ที่จังหวัดพะเยานะครับอำเภอเชียงคำนะครับวันนี้เราจะมาเก็บรังผึ้งนะครับที่เต็มไปด้วยน้ำหวานแบบสดๆนะครับเราจะได้รู้ว่าน้ำผึ้งจริงๆแล้วอ่ะเขาเลี้ยงกันยังไงนะครับแล้วก็ได้ผลผลิตมาจากไหนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอน็อตกันนะครับน็อตจะพาผมไปใส่เสื้อผ้านะครับวิธีการไปเก็บผึ้งต้องเรียกว่าแบบมิดชิดกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน โอเคครับนี่เขาก็ให้เสื้อผมมาแล้วแล้วก็ มาใส่ถุงเท้าแล้วก็ใส่รองเท้า เราจะไป เก็บน้ำผึ้งกัน นี่ถุงเท้ายาว วันนี้เก็บน็อตเก็บกี่อัน
วันนี้วันนี้จะเก็บอ่าประมาณสี่ลังนะครับ
สี่ลังใหญ่ๆเหรอ
จะเก็บรังของของผมแล้วก็จะไปของ อ่าชาวบ้านนะครับผม
อ๋อ
เพราะว่าเรามีการสอนชาวบ้านเลี้ยงผึ้ง
เออ
แล้วก็วันนี้ถึงอ่าจะไปช่วยสอนเขาเก็บผึ้งครับผม
อ๋อโอเค
เดี๋ยววันนี้พี่ตั้มไปสอนชาวบ้านเก็บน้ำผึ้งด้วยครับ
สอนไม่ได้หรอกจะเอาตัวรอดหรือเปล่า รู้กูคว้าใครได้กูคว้าเลยกูวิ่งหนีไม่ทันแล้ว เคยเห็นคนเก่งๆเขาเขาไม่ใส่ชุดอะไรนะแล้วเขาก็เดินไปเด็ดมาเลยนะ ผึ้งป่าผึ้งธรรมชาติอะงงมากเขาบอกว่าผึ้งเนี่ยมันเจาะไม่เข้านะตรงเนี้ย เนี่ย เอาจริงนะใส่เสื้อผ้าก็เหนื่อยแล้ว แต่เราบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้าบูทก็ได้นะ เราใส่แค่รองเท้าผ้าใบก็ได้แต่เขาเตรียมรองเท้าบูทไว้ให้แล้ว โอเครู้สึกทะมัดทะแมงขึ้น แล้วก็มีอันนี้อันหนึ่ง อ่า
ขึ้นรถไปลูกจะกลัวไหมอะ
อยู่ใช่ไหม
<laughs>
โอเคพร้อม รอถุงมือ เดี๋ยวต้องรอเขาก่อนครับต้องทำคำแนะนำตามคำแนะนำเขาทำเองแล้วเดี๋ยวเกิด มีปัญหาขึ้นมาก็จะทำให้เรา ได้รับการบาดเจ็บได้นะครับต่อให้เราฝึกมวยมาแค่ไหนก็ไม่น่าจะต่อยชนะพึ่ง แนะนำตัวก่อนครับอันนี้พ่อเลี้ยงน็อตแห่งเชียงคำนะครับโอ้ จะไปกรุงเทพไม่ได้นะสาวๆติดตึมนะคนเนี้ย เราสร้างกล่องเราไม่ต้องเอานางพญาหรืออะไรมาล่อเลยเหรอ
อ่าไม่ต้องครับเพราะเพราะว่าผึ้งพอถึงเวลาครับ ปีหนึ่งมันจะแยกรังประมาณสามครั้งครับ ผึ้งงานครับจะสร้างนางพญาขึ้นมาเองหลอดนางพญาพอมีนางพญาออกมา นางพญาตัวเก่าก็จะออกมาหารังใหม่ครับ
เราเราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะมาดูนะครับต้องบอกว่าผมมาดูอย่างเดียวก่อน ยังไม่กล้าจะทำอะไรมากมายแต่ว่าอ่ะถ้ามีโอกาสก็จะจัดหน่อยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวถ่ายน้องๆเขาทำก่อนโอเคครับ มีดุด้วยเหรองั้นแสดงว่าถ้ามันเปิดมามันก็จะหึงหึงอยู่รอบตัวเราเลยใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเรารู้สึกเจ็บที่แสดงเราโดนแล้วใช่ป่ะ <laughs> จริงเหรอ วันนี้มึงห้ามวิ่งนะเพราะกูวิ่งไม่ไหว เอาละโอ้ยอันนี้อันอันนี้น่าสนใจเอารังนี้ก่อนใช่ไหมพี่ถ่ายใกล้ๆได้เลยใช่ป่ะ
ก็ปลอด
อ๋อเราจะต้องยกไปตรงนู้นเหรอ
ครับผม
ผมนึกว่าเปิดตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมเดินตามไป อ่าดูนะครับ เขาบอกว่ารังหนึ่งนี่ถ้าเกิดว่าผึ้งเต็มๆก็จะมีประมาณสามหมื่นตัว โอ้ย
ที่กองกองเนี่ย
นี่คือเมื่อตอนแรกๆนี่คือมันคือกล่องเปล่าๆเลยใช่ไหม นี่คือผึ้งเอามาเองเหรอ แล้วผึ้งเอาน้ำผึ้งมาจากไหนเอาน้ำหวานมาจากไหนครับ
หญ้าเข็มแม่ไม้ครับหรือว่าดอกลำไยครับ
อ๋อ
ด้านล่างนี่จะเป็นสวนลำไยครับ
อ๋อมีสวนลำไยอยู่ข้างล่างเขาเลยเอามา
เดี๋ยวเดิน
เอาเยอะผมรู้สึกแม่งคันยิบยิบทั้งตัวไงไม่รู้ หุยผมแม่งขนลุกตลอดเวลาเพราะว่าผึ้งแม่งบินที่หูผมอะ
เขาได้ยินเสียงนะ
แม่งเสียงแบบ เสียงแบบแบบวิ่ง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 
อ่อนนี่
อ๋อตัวอ่อนมันจะเป็นรังแบบมีโพรงๆนะครับตัวนี้
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมพี่
อันนี้เราก็เอาไปนึ่งกินได้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เจียว
ส่วนมากเขาไปทำอะไรกิน
แอปครับคนเหนือเขาเรียกว่าแอป
แอป
ใช่ครับตอนนี้ อ่าตัวอ่อนตัวอ่อน
แอปที่ว่าไม่สวยทำให้สวยอะนะ แยกตัวอ่อนนะครับ โอ้โหแบบในสมองผมนี่แม่งแบบคืนนี้ผมจะนอนหลับไหมเนี่ยแม่งต้องงี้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 
เริ่มนิ่งแล้วตอนนี้เริ่มนิ่งแล้ว
นี่คือนิ่งเหรอ
เริ่มนิ่งแล้วครับ
พี่ยังขนลุกอยู่เลยวะ อ๋อเขาประคองไว้ครับเพราะว่ามันอะไรนะ มัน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 ล้นมันล้นฝั่งนี้
มันล้น มันหล่น
อ๋ออันนี้ฝั่งนู้นไม่เต็มนะครับแต่แต่แต่มันมาเต็มฝั่งนี้ นี่ผมให้ฟังเสียงบรรยากาศนะ
มีดเอามีดเล็กมาให้
อื้อหือ
ใส่กล่องนู้นเล็ก
อื้อหือกลัวนะเนี่ย แต่อยากได้ภาพ นี่เป็นการใกล้ชิดผึ้งระยะประชิดที่สุดเท่าที่เคยมาเกิดมาในชีวิตนี้นะครับ
อ่า โอเคครับส่งให้น้องเลยพี่
นี่เราทำไปเราห้ามเป่าห้ามสะบัดห้ามอะไรเลยใช่ไหม
ห้ามห้ามนี่ตัดตรงนี้แล้ว
ไม่งั้นเขาจะไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว โอเคครับพี่ส่งให้น้องเลย
เออ เฮ้ยโหจริงๆแล้วผึ้งมันอยู่ในตามแต่ละรังละรังเนี่ยมันน่ากลัวตรงนี้ น้ำผึ้งกับตัวอ่อนนี่อะไรแพงกว่าครับ
น้ำผึ้งขวดหนึ่งชาวบ้านถ้าเกิดขายตามชาวบ้านก็ประมาณขวดละสองร้อยพี่
ครับ
ตัวอ่อนนี่ก็ แผ่นฝ่ามือก็ประมาณร้อยหนึ่งครับ
โอ้ตัวอ่อนแพงกว่าเหรอ
แพงครับมันหากินยากพี่น้ำผึ้งมันเก็บได้ตัวอ่อนเก็บไม่ได้ครับ
อืม สงสัยผมต้องย้ายมาอยู่กับน็อตแล้วครับ ชีวิตวิถีเกษตรนะครับ ต้องบอกว่ารู้สึกว่ามีความสุขกับการได้อยู่ใกล้เกษตรนะครับ เริ่มเข้าใจแล้วครับเห็นไหมเห็นไหม
ไม่ยากไม่ยากพี่แล้วก็ตัดตัวอ่อนออกนิดนึง
เห็นไหม ตัดตัวอ่อนออกนิดนึง
ใช่ตรงนี้มุมนี้ครับผมใช่
ตรงนี้นะครับ ตัวอ่อนจะมีน้ำหนักเบากว่าน้ำผึ้งเนาะ
ใช่ครับ น้ำผึ้งถ้ารังหนึ่งก็ประมาณสิบถึงยี่สิบโลพี่น้ำหนัก
โอ้โห
ครับ
นี่เราต้องไปคั้นอีกหรือเปล่าครับ
อ่าใช่ครับ ต้องไปคั้นสามสามรอบครับถึงจะกรอก ถึงจะกรอกใส่ขวดครับ ต้องกรองสามรอบครับ
อืม
ของผมจะจะไม่ได้เป็นการบีบพี่เราจะแค่ใส่ใส่ผ้าครับผมให้มันใช้แรงโน้มถ่วงของโลก
ใช่ไหมครับ
ให้น้ำผึ้งหยดลงมาครับผมปล่อยไปประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์จนหมดนะครับ
อ๋อ
เราถึงมาใส่ขวดครับ
อืม
ถ้าบีบมันอาจจะมีตัวอ่อนลงไปทำให้น้ำผึ้ง
เสียง่าย
ใช่ครับ
เราใช้เวลาเลี้ยงผึ้งประมาณสามเดือนสี่เดือนเราจะเอารังมาไว้ตั้งแต่เดือนไหนครับธันวาเหรอ
ครับผมธันวาครับ
ธันวามาเก็บปลายนี้ก็ประมาณห้าเดือน
ครับประมาณสี่เดือนสี่เดือนกว่าๆคือผึ้งมันจะเข้าไม่พร้อมกันพี่ตั้ม
อืม
บางบางรังนี่จะเข้าเร็ว แต่ถ้าเป็นผึ้งขี้เกียจก็อาจจะได้น้อย แต่ถ้าบางรังเข้าช้า แต่เป็นผึ้งขยันก็จะได้น้ำผึ้งเยอะ
ผมยังไม่มีความพิถีพิถันในการทำเท่าไหร่ยังไม่เข้าใจมันเท่าไหร่สิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคของผมก็คือโรคไขข้อเสื่อม <laughs> นั่งยองๆมากไขข้อเสื่อมให้น้องทำดีกว่าหลังจากที่เราเก็บเมื่อกี้สองลังนะครับเรายังไปเก็บให้ชาวบ้านพอดีว่าทางน้อยเขาไปสอนชาวบ้านเรียนรู้วิธีการเก็บผึ้งนะครับแต่เราจะไปเก็บผึ้งให้ชาวบ้านไปสอนเก็บผึ้งอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราวันนี้เราถือว่าเรามาทีเดียวเราได้สองที่เราได้คุ้มด้วยเราได้ลงมือทำเองด้วยเราได้กินด้วยนี่มีผู้เชี่ยวชาญมาทำการใส่ชุดป้องกัน
หายใจไม่ออกดีกว่าโดนผึ้งต่อยหายใจไม่ออกดีกว่าโดนผึ้งต่อย
อ่าหายใจไม่ออกดีกว่าโดนผึ้งต่อยครับ
ทำไมมันนักเนาะ มันหนักมันหนักฝั่งเดียวไง
โดนแล้วเหรอโดนขาเหรอ
เข้าทะลุกางเกงยีนพี่
ทะลุเก่งยีแล้ว
ไปไปแล้วเราเก็บเราเราดูเราจะแยกตัวอ่อนกับรังผึ้งเฉยๆครับสองอย่าง
นี่ครับเหล็กเหล็กเหล็กผึ้งยังคาอยู่เลยครับ
เหล็กในเหล็กใน
เหล็กเหล็กในครับเหล็กในอ่ะเดี๋ยวเอาออกเอาออก
แต่นี่เหล็กนอก บีบออกได้ปะ
มันดึงออกได้เลยป่ะ
ดึงออกได้เลยพี่
เล็บยาวอ่ะ นี่ให้ให้นาเขาดึงให้นี่นี่ให้นาเขาดึงให้
อืมถ้ากูทำแค่นี้ไม่ได้กูจะทำอะไรได้วะเนี่ย
แหนบไง เหมือนมันติดอยู่นะ
มันฝังเอ้ยไหนเดี๋ยวดูดูดู
นี่ไงออกแล้วเอาโชว์โชว์โชว์ ออกแล้ว
โอ้โหนี่นะครับนี่เหล็กใน
ถ้าคนไม่แพ้จะไม่เป็นไรต่อยมันไม่บวม
อ๋ออย่างอย่างพี่ไม่แพ้ใช่ไหมโอ้ดี
ใช่คือ
เนี่ยเขาไม่แพ้เขาไม่เป็นไร
ต่อยบ่อยไงมัน มันนี่
เราไปเอามาเมื่อกี้สองลังนะครับหลังบ้านต้องบอกว่าโหเหนื่อยมากเลยสำหรับผมแล้วมันเป็นงานที่ เหนื่อยมันไม่เหมาะสำหรับคนอ้วนนะครับต้องต้องบอกเลยนะครับอันนี้เป็นน้ำผึ้งอ่าแล้วมันจะมีอันหนึ่งคือ หวานมากอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะตัวอ่อนครับนี่ตัวจะเป็นอย่างนี้นี่ ตัวอ่อนเขาต้องเอาไปเอาไปหมกก่อน นี่ครับตัวอ่อน เห็นไหมอันนี้ก็ต้องไปหมกแล้วมันถึงจะกินได้อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นธรรมชาติล้วนๆนะครับที่เมื่อกี้ ได้เห็นที่ผมไปเอามาแล้วนะ น็อตอันนี้พอจะชิมอันไหนได้บ้าง อันนี้ชิมได้ไหม
ตักได้เลยพี่ตักชิมได้เลยครับ
อันนี้คือ
เคี้ยวเหมือนหมากฝรั่งเนี่ยเคี้ยวแล้วก็
สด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 
คาย
ยอดแห่งความหวาน
หวานเจี๊ยบ
ไงวันนี้ขอบคุณน็อตนะครับอุตส่าห์พาพี่มาน็อตนะครับพ่อเลี้ยง พะเยากับแม่เลี้ยงวิขอบคุณมากที่พาพี่ไป
เก็บผึ้ง
เก็บผึ้งเก็บเก็บน้ำผึ้งก็ถือว่าสนุกไปอุ้ยนี่แมงอะไรเนี่ย อืม ถือว่าเยี่ยมเลยนะผมไม่เคยทำด้วยผมกลัวมากผมเหมือนอยู่ในฝูงอะไรไม่รู้ที่มัน งัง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 จนประสาทเสีย เห็นว่าน็อตว่าจะทำให้เป็นของฝากด้วย
ครับผม
ทวงของฝากเลยเป็นไงครับดีไหมอ่ะอันนี้อ่ะทำยังไงครับ สำหรับใครอยากได้น้ำผึ้งที่เก็บสดๆให้เห็นนะครับดูตามด้านล่างเลยนะครับ นี่นะครับด้านล่างสามารถสั่งซื้อได้นะครับสำหรับน้ำผึ้งสดๆอย่างนี้นะครับ อันนี้น็อตเขาก็บอกว่าเขาจะให้ผมอีกนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของเอ่อเรียกว่าเกสร
เกสร โรคภูมิแพ้
คือเอาเอาเอาใส่โหลไว้ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วไปวางไว้หัวเตียง ผมเป็นโรคนอนไม่หลับด้วย ระแวงระแวงระแวงกลัวเมียจับได้ แค่เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นไม่ใช่นะ
ตั้มรบกวนเทเลยพี่ตั้ม
อ่าครับคราวนี้ก็ขอบคุณสำหรับน้ำผึ้งอันนี้เป็นน้ำผึ้งของปีไหนครับของ
น้ำผึ้ง ของปีนี้เหมือนกันครับใช่ครับกองชุดแรกเลยครับอ่า
ของของปีนี้เหมือนกัน โอ้ขอบคุณน็อตมากเลยนะ
เทให้เต็มเลยครับแล้วก็ปิดฝา
ขอบคุณน็อตกับวิด้วยนะครับที่ให้พี่มาถ่ายทำสำหรับวันนี้ปกติน็อตขายขวดนี้ใช่ไหมครับ
ครับปริม
ห้าร้อยมิลลิลิตร
ใช่ครับสองร้อยบาท
สองร้อยบาทถือว่าถูกมากนะครับ เบอร์ด้านล่างนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวโทรสั่งได้เลยนะครับส่งทั่วประเทศนะครับนะต้องบอกว่าของแท้ๆนี่หายากมากนะครับยังไงก็ขอขอบคุณน็อตกับวิอีกทีนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับไว้มาข้างหน้าจะมาดูว่าน็อตจะพาเราไปทำอะไรอีกหรือเปล่าน็อตมาอยู่ที่นี่กลายเป็นเกษตรกรตัวจริงไปแล้วโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ